ผมมาเปิดร้านอยู่บิ๊กซีใหญ่ลพบุรีแล้ว จะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนครับเดี๋ยวมาลุยงานพี่สาวกันท้าวเวสสุวรรณ ได้เสียนท้าวเวสสุวรรณ <laughs> แต่ละเอียดยิบเหลือเกินในรูป โอเคครับวันนี้เอาตังออกมา50 บาทแต่ใช้ไปแค่10 บาทเพราะเมื่อวานพี่สาวพี่ชายร้านข้าวหมูป่าให้หมูกระเทียมมา <laughs> เลยซื้อแค่ข้าวเปล่า ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งทำงานครับอย่ามาดูงานกัน เรียนสั่งงานโทรมานะครับ วันนี้ยังไงผมอาจจะได้แค่ซุ้มท่านนะครับท้าวเวสสุวรรณ <laughs> เพราะว่ากำหนดทำงาน อาทิตย์หน้านะครับแต่ผมทำก่อนกำหนด <laughs> ทำงานก่อนกำหนดมา3 วัน <laughs> แถมให้ลูกค้า <laughs> ก็วาดมันเนี่ย ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีที่ให้นั่งทำงานให้นั่งรับงานครับ นั่งทำงานไปดูข่าวไปเป็นเพื่อน <laughs> ไง ติดต่อเรื่องเรียนติดต่อเรื่องงานโทรมานะครับ โอ้ย เกือบหล่นเกือบหล่น ท้าวเวสสุวรรณขอให้ท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองครับ ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีครับ เดี๋ยวมาดูซุ้ม มาดูรัศมีท้าวเวสสุวรรณกันนะ <laughs> งานปั้นทำเป็นงานวาดนี่ก็ <laughs> มันดีเหมือนกันนะ บิ๊กซีใหญ่นั่งทำงานครับ ติดต่อเรื่องเรียนติดต่อเรื่องงานติดต่อมาขอไปตัวไปพักก่อนนะครับ <laughs> โทรมานะครับเด็กๆวันนี้ผมว่าจะ ทำแค่รัศมีท่านนะครับด้านหลัง <laughs> ก็ พรุ่งนี้คงจะไล่มาแขนแล้วครับ <laughs> หรือวันนี้ก็เก็บไปเรื่อยๆว่าไปสวยโทษทีครับพี่สาวขอให้ ท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองทุกคนนะครับ <laughs> ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งทำงานครับรับงาน ใครเรียนพิเศษ รับงานใครเรียนพิเศษสั่งงานศิลปะโทรมานะครับ โน้ตครับคุณโน้ตครับ ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีครับ วันนี้ไปนั่งจิบเบียร์สักขวดดีไหมนี่ <laughs> ที่ไหนนะ อะไรนะอะไรมันแซดวัน <laughs> เดี๋ยวเจอแก๊งสาวๆเพื่อนๆอีกแน่เลย แก๊งสาวๆเพื่อนๆพันนารายณ์ <laughs> ไปกันทุกวันเลยเห็นในเฟซ <laughs> ไปนี่อย่าเลี้ยงเบียร์ผมอีก <laughs> โน้ตจนครับโทษครับเพื่อนๆ <laughs> ไว้ท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองทุกคนครับ